สวัสดีครับ อยู่กับผม Nakhadi นะ วันนี้อยู่ในเกม Naruto Storm 4 เราจะมา ดูว่าท่าของอุซึมากิ นารูโตะ ร่างเซียนหกวิถีเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง สำหรับคอมโบในภาคนี้นะครับ ผมก็จดมาอยู่ มีอะไรบ้างนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มันจะมีอยู่ด้วยทั้งหมด9อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือเป็นการตีธรรมดาทั่วไป อย่างที่2ก็คือตีธรรมดาแล้วก็กดขึ้นไปด้วย อย่างที่3ตีธรรมดาแล้วก็กดลง อย่างที่4ก็คือกดเคลื่อนที่นิดนึงแล้วก็ตี อย่างที่5คือการจับทุ่ม อย่างที่6เนี่ยปาดาวกระจาย อย่างที่7ก็คือชาร์จแล้วก็ปาดาวกระจาย อย่างที่8จะใช้คาถานินจา อย่างที่9ก็คืออัลติเมท แล้วก็จะมีระเบิดพลัง แล้วก็จะทำเหมือนตั้งแต่อันแรกยันอันสุดท้ายเลย เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย มาเริ่มที่ นารูโตะร่างเซียนหกวิถี เริ่มที่ตีธรรมดา อันนี้ผมกดตีธรรมดาอย่างเดียวนะ ไม่ได้กดขึ้นกดลงอะไร เหมือนที่สุดท้ายเนี่ยจะเป็นการใช้กระสุนวงจักร ใส่ศัตรู เอาอีกทีหนึ่ง อันนี้คือตีธรรมดาอยู่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ต่อไปเราจะทำการตีธรรมดาแล้วก็กดขึ้นไปด้วย โจมตีก็ปกตินะ แต่ว่าฮิตสุดท้ายเนี่ยจะงัดศัตรูขึ้นไป แบบนี้ เอาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็งัดศัตรูขึ้นไปในฮิตสุดท้าย ซึ่งไอ้ท่าเมื่อกี้มันสามารถต่อยอดได้ด้วยนะ ดู งัดศัตรูขึ้นไปใช่ไหม เราก็กดต่อแล้วก็ไปตีลอยบนฟ้าต่อ ประมาณนี้ ต่อมาก็คือการตีธรรมดาแล้วก็กดลงไปด้วย ถ้าคอมโบแรกๆมันก็จะเหมือนกันนะ แต่มันต่างกันที่การโจมตีครั้งสุดท้าย เหมือนมันจะเป็นการรวมกระสุนสัตว์หางตั้งแต่1หางถึง10หางแล้วก็มาโจมตีศัตรู มาดูอีกครั้งหนึ่ง บัม โอเค ต่อมาก็คือการกดเคลื่อนที่นิดนึงแล้วก็ตี จะเป็นการรวมลูกแก้วที่อยู่ข้างหลังลูกแก้วหกวิถีรวมกันแล้วก็ถีบออกไปใส่ศัตรู เอาใหม่ ประมาณนี้แบบนี้ อีกทีหนึ่ง ทำให้ศัตรูกระเด็นด้วย โอเค ต่อมาจะเป็นการจับทุ่ม สำหรับการจับทุ่มเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่การปกติแล้วก็กดโจมตี ปึ๊บ เวลาศัตรูใช้ ป้องกันอยู่อะ เวลาเราใช้ท่านี้ศัตรูมันจะกันเราไม่ได้ เอาใหม่อีกทีหนึ่ง นี่ ให้เหมือนแยกเงาแล้วก็ถีบขึ้นบนฟ้าแล้วก็เตะลง ประมาณนี้ อีกทีหนึ่งดูไม่ชัดเจน ประมาณนี้ ต่อมาก็คือดาวกระจาย สำหรับดาวกระจายปกติก็มันก็ดาวกระจายทั่วไป แล้วก็ชาร์จดาวกระจาย การชาร์จดาวกระจายเนี่ยจะเป็นการปากระสุนกงจักรออกไปข้างหน้าหาศัตรู ประมาณนี้ ต่อมาเลยก็คือคาถานินจา คาถานินจาก็คือกดชาร์จแล้วก็กดโจมตีทีหนึ่ง จะเป็นการใช้ดาวกระจายสัตว์หาง ดูก่อนโอเค ไม่มีท่าชาร์จ เหมือนจะเป็นใช้สัตว์หางรวมกัน รวมที่ดาวกระจายแล้วก็ปา ประมาณนี้ ทีนี้ไปดูที่ท่าอัลติเมทกันเลย คาถา6วิถี ดาวกระจาย เป็นการรวมร่างของคุรามะ แล้วก็ปาดาวกระจายเข้าไป โอ้ แรงอยู่นะ พื้นที่แตกออกเลย นี่คือท่าอัลติเมท ทีนี้ต่อไปเราจะทำการใช้ระเบิดพลัง มาปรับแป๊บหนึ่ง ระเบิดพลัง โอเค สำหรับการระเบิดพลังเนี่ย เราก็สามารถกดชาร์จได้เลย ระเบิดพลังของนารูโตะร่างเซียนหกวิถี คือการแปลงร่างเป็นจิ้งจอกเก้าหางแบบนี้นะ เป็นการใช้จักระเก้าหางกับนารูโตะโคกัน เริ่มต้นที่ตีธรรมดากัน โอเค การตีธรรมดาในร่างจิ้งจอกเก้าหางที่สุดท้ายเนี่ยจะเป็นการกระโดดแล้วก็ม้วนตัวไปข้างหลังแล้วก็ใช้กระสุนสัตว์หางนะ มาดูกดขึ้นบ้าง โอเค กดขึ้นก็เหมือนกันนะ กดขึ้นท่าเหมือนกัน ทีนี้มาดูกดลง กดลงผมก็คิดว่าน่าจะเหมือนกัน เพราะมันเป็นการระเบิดพลัง โอเค กดลงก็เหมือนกันเด้อ กดเคลื่อนที่แล้วตี จะเป็นการคำรามนะ กดเคลื่อนที่แล้วตี ฮึบ โอเค อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง เท่ว่ะ ผมชอบจริงๆ นี้จะเป็นการจับทุ่ม จับทุ่มของสัตว์หาง อ๋อ เป็นการกัดเข้าไปนะ ป้องกันแล้วก็กด โอเค เป็นการกัดเข้าไป ต่อมาจะเป็นการปาดาวกระจายของคุรามะ สำหรับดาวกระจายก็จะเป็นการปล่อยคลื่นนะ ใช้มือขวดอากาศแล้วก็ปล่อยคลื่นออกไปข้างหน้า แบบนี้ แบบนี้ ทีนี้ถ้ากดชาร์จแล้วปล่อยอ่ะ มันจะเป็นอะไร อ๋อ จะปล่อยมา3อันนะ ถ้าไม่ได้กดชาร์จก็ปล่อยมาอันเดียว ถ้ากดชาร์จปล่อยมา3อัน โอเค ทีนี้มาดูคาถานินจาบ้าง ก็จะเป็นการใช้ดาวกระจายวงจักรสัตว์หาง เหมือนกันนะ เหมือนกัน ไม่มีอัลติเมทสำหรับร่างอันติ ร่างไอ้ระเบิดพลังนะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับนารูโตะในร่างเซียน6วิถี โอเคครับ ขอบคุณครับ